เดี๋ยวเราไปตามหากันดีกว่าว่าร้านอยู่ตรงไหน สวัสดีครับ สำหรับ Been Around วันนี้นะครับ เราจะพาไปหาประสบการณ์เรื่องการกินอาหารป่า นะครับ episode นี้เป็น episode แรกนะฮะการกินอาหารป่าวันนี้เราจะไปที่จังหวัดที่ใกล้เคียงกับกรุงเทพนี่แหละครับแต่ระหว่างทางเนี่ยผมมีกิจกรรมก็คือผมจะไปดูที่ด้วย นะฮะว่าที่ของเราเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยสามารถที่จะไว้ใช้ทำอะไรได้บ้าง พูดง่ายคือไป survey นั่นแหละนะฮะโอเคครับแล้วไปติดตามชมกัน
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1
เรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อต้นปี 2564 ผมได้ลงทุนซื้อที่ดินที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราไว้1แปลงจำนวน 11 ไร่ และถัดมาในต้นปี 2565 ก็ได้ซื้อเพิ่ม เป็นที่ 4 แปลงติดกันเป็นจำนวน 19 ไร่ รวมทั้งหมดแล้วเป็น 30 ไร่ ที่ดินผืนนี้เป็นช่วงรอยต่อของอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา กับอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ที่ซื้อไว้ในตอนนั้นคิดในหัวอย่างเดียวว่า จะทำเกษตรแบบออร์แกนิก และจะสร้างอาหารไว้ทานเอง และถ้าผลิตได้มากพอเนี่ย ก็จะขายไปให้กับคนที่ต้องการอาหารที่ปลอดภัย ในระหว่างนั้นรัฐบาลได้มีโครงการก่อสร้างขยายทางหลวงหมายเลข 319 สายปราจีนบุรี อำเภอพนมสารคาม โดยขยายเป็นถนน 4-6 เลน เพื่อเชื่อม 3 จังหวัดใหญ่ ได้แก่ จังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี และจังหวัดนครนายก โดยพื้นที่ดังกล่าว มีความสำคัญในการเดินทางและการขนส่งสินค้าจากพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษตะวันออกหรือ EEC ไปสู่พื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง เพื่อให้มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย และเป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งหลัก ที่เชื่อมโยงตัวเมืองจังหวัดปราจีนบุรีกับอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราอีกทั้งยังเชื่อมโยงกับพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมและท่าเรือ ในพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกเช่น ท่าเรือแหลมฉบัง หลังจากที่ถนนเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมจะพาเข้าไป survey ดูทำเลของที่ดิน และทางเข้าออกทั้งหมดอีกครั้งเผื่อจะได้มุมมอง หรือว่าความคิดใหม่ๆ เกี่ยวกับการเอาที่ดินมาพัฒนา เพื่อใช้ประโยชน์ในอนาคตกันครับ โอเคครับ ตัดภาพมาอีกทีก็ลงจากรถมาแล้วนะครับ ก็มาถึงที่ที่ผมได้ซื้อไว้
Da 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 da. It's the motherfucking D-O-Double G.
นะฮะ ก็ เห็นแนวเขตตรงนี้ฮะจากถนนมาเนี่ย ก็ประมาณสัก1 กิโลได้ นะครับ ที่ทั้งหมดก็อยู่ประมาณ30 ไร่ นะฮะ มีทางเข้าออกอยู่3ทางติดถนน3ทาง ก็ดูก่อนว่า ถ้าตัดต้นยูไปแล้วเนี่ยเราจะเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง นะครับ แต่ที่เห็นไม่มีน้ำนี่ ตรงนี้ช่วงหน้าน้ำนี่น้ำเข้าถึงนะฮะมีน้ำที่แบบว่า เพียงพอตลอดเข้าออกได้หลายทางออกทางเขาหินซ้อนได้ ทางพนมสารคามได้แล้วก็ทางปราจีนได้ นะครับเดี๋ยว เราจะไปหาอะไรกินกันละสถานีต่อไปเราตะเวนไปทั่วครับวันนี้ Been Around คือตะเวนไปแล้วก็หาดูว่าร้านอะไรที่น่าทานเข้าเลยแต่ว่าเราจะเน้นอะไรที่มันแปลกประหลาด แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยถ้ามา แถวปราจีนฉะเชิงเทราเนี่ยผมมองว่าอาหารป่าน่าสนใจ นะฮะแล้วก็เป็นของอะไรที่ค่อนข้างถูกปาก นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจทุกอย่างแล้วก็ท้องก็เริ่มร้องแล้วฮะแล้วก็มองหา ร้านอาหารป่า อาหารป่าในความทรงจำของผมนั้น จะนึกถึงวัยเด็กที่บ้านอยู่ติดกับทุ่งนา ที่มีนาสลับกับที่สวนปนกันไป และบนที่นาจะมีจอมปลวก หรือแถวบ้านผมเนี่ยจะเรียกว่าหัวปลวกซึ่งจะมีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กกระจายอยู่ห่างๆตามที่นาเนื่องจากการทำนาหรือการทำเกษตรอื่นๆยังต้องอาศัยน้ำฝนตามธรรมชาติทำให้นาบางแปลงที่อยู่บนโคกมากๆเนี่ยก็จะไม่ได้ปลูกข้าวจนถึงขั้นปล่อยให้รกร้างเป็นป่าขนาดเล็กๆสลับไปกับพื้นที่ที่ชาวบ้านบางครอบครัวก็ใช้พื้นที่โคกเอามาทำเกษตรอย่างอื่นแทนบริเวณที่เป็นป่าและหัวปลวกก็เป็นที่อาศัยของสัตว์ตามธรรมชาติอย่างเช่นพวกนกเขานกเอี้ยง นกกระเต็นและอีกสารพัดนกสัตว์อื่นๆก็อย่างเช่นพวกกระแตกระรอกพังพร หนูนา ในแหล่งน้ำตามธรรมชาติหรือว่าบ่อที่ชาวบ้านขุดไว้ เพื่อเก็บไว้เป็นน้ำไว้ใช้ทำสวนหรือทำนา ตามแหล่งน้ำตามธรรมชาติก็จะอุดมไปด้วยสัตว์น้ำชนิดต่างๆเนื่องจากที่บ้านผมเนี่ยเป็นร้านขายของชำและก็มีเหล้าขายด้วย และเหล้าที่ชาวบ้านชอบดื่ม ก็มักจะเป็นเหล้าขาว ซึ่งจะมีคนมาตั้งวงดื่มกันเป็นประจำในตอนเย็น และนี่ก็เป็นที่มาของการได้รู้จักอาหารป่าล่ะครับ ได้ลิ้มลองรสชาติของอาหารป่าประเภทต่างๆ ที่มักจะมาทำกินแกล้มเหล้าของชาวบ้าน ซึ่งวัตถุดิบก็ได้มาจากตอนที่ไปทำนาหรือทำสวนนั่นแหละครับ จะมีตั้งใจหาจริงๆ ก็จะเข้าไปในที่ที่ปล่อยรกร้างจนดูเป็นป่านั่นแหละ ก็จะมีพวกพังพรกระต่ายป่า หรือว่าล่านกเขาได้ หรือเวลาวิทย์บ่อปลาก็จะได้ปลามาสารพัดชนิดเลยครับ มาทำกินกันในเมนูต่างๆ และเจ้าของบ่อก็จะแบ่งให้กับคนที่มาช่วยจับตามสมควร ได้มาเยอะก็จะเอามาทำการถนอมอาหารโดยการทำปลาร้าทำปลาแดดเดียว เดี๋ยวเราไปตามหากันดีกว่าว่าร้านอยู่ตรงไหน
อันไหนมีแนวโน้มจะเจอ
ถึงกับบินดีกว่า
นี่นะครับหลังจากตามหาร้านอาหารป่ามาอย่าง ยาวนานข้ามทศวรรษนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะถึงร้านแล้ว ค่อนข้างจะ unseen นะ unseen เพราะว่าแทบไม่อยู่ใน Google เลย
ดูบรรยากาศเป็นธรรมชาติดีนะ บรรยากาศป่าๆดี
เออดีป่าจริง
เหมือนเป็นสวนผลไม้ด้วยหรือเปล่า มีสวนผลไม้มีอะไร แต่บรรยากาศน่ากินนะอย่างนี้
เจอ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 
เนี่ยสมัครสาวเสิร์ฟหนึ่งตำแหน่ง
โอ้โห unseen มากเลยว่ะ
โอ้โหถ้าไม่มีโอ้ไปเป็นเด็กเสิร์ฟแทนแล้วกันนะ
โอ้ แต่ทำไม
เฮ้ยมีช่องสามออกด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเรื่อง มาแล้วมาถึงแล้ว
หลังจากที่เราเดินทางหากันมานานนะก็มาที่ร้านนี้ครับ ครัวชายคลองอาหารป่า นะครับ รับรองว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยเมนูมีเด็ดๆมากมายเลย นะฮะ เดี๋ยวเด็ดยังไงเนี่ยผมสั่งไปประมาณ10กว่ารายการเลยฮะเดี๋ยวรายละเอียดที่โต๊ะอาหารกันนะถ้ามันยังไม่ตายป้าต้องไปฆ่าผมไม่เอานะ
ทำไว้แล้ว เดี๋ยวป้าจัดให้
แน่
โอเค
<laughs> อะไรอีก ปลาไหลมีเนาะ ปลาไหล
ปลาไหลผัดเผ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เมนูที่สั่งมีอะไรบ้างล่ะตอนนี้
มีผัดเผ็ด กระแต ผัดเผ็ดกวางผัดทับทิมสมุนไพรผัดเผ็ดปลาไหล นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำผัดเผ็ดหมูป่า
อือหือ
มีแต่เผ็ดทั้งนั้นเลยวะ
มีกบทอดไหม
กบทอดมีไหมครับ
กบทอดมาหน่อย
กบทอด
เคี้ยวเล่น
ห้ามกลืนนะ
กินไม่ได้ใช่ไหมต้องทอด
เคี้ยวเล่นไง
เคี้ยวอย่างเดียว
แกงป่านกกระทา
มีอะไรที่เรายังไม่เคยกินบ้าง
ไม่มีเลย
ตอนเนี้ย
ที่ร้านนอกจากเมนูอาหารป่าก็จะเป็นพวกเป็นปลาคังนะคะเคยทานไหมคะ
ปลาคังเคยครับ
เคยฮะ ต้มยำปลาบึกอยู่ มันกรุบๆดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9
ปลาบึกนี่คือมันเล่นกล้ามใช่ไหม
ใช่เล่นเป็นกล้ามปลาบึก
ทุย อ๋อ
นะ
ผมไม่เคยกินหมี่โบราณ
ราคาลองชิมดูนะคะ ลองไหม
<laughs> มันคล้ายๆพวกหมี่โคราชไหมครับ
มันจะเป็นเส้นหมี่ลวกแล้วมันมีเครื่องเคียงเยอะแยะเลยกินกับน้ำยำน้ำยำจะอร่อยกว่า เพราะว่า มันจะมีเครื่อง
อันนี้คือเมนูเด็ดของที่นี่เลยหรือเปล่าหมี่โบราณ
ใช่ค่ะไม่มันก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานเล่น
นี่เมนูเด็ดเลยนะ
เพราะอันนี้ไปออกรายการครัวคุณต๋อยมาแล้วนะ
อ๋อ อ๋อนี่ออกรายการของคุณต๋อย
ใช่ค่ะที่ติดป้ายอยู่ข้างนอก
เอาชุดหนึ่งก็ได้
อ๋อคือตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เพิ่มไปชุดหนึ่งก็ได้
ค่ะ
เอามาลองอยากรู้ว่าเป็นยังไง
ค่ะได้ได้ค่ะ ลองทานดูนะคะ
ได้ครับ
ได้ได้ค่ะมันอร่อยเพราะมันมีเครื่องเคียงเยอะแยะเลยหลายอย่าง
อันนี้เปิดกี่ปีแล้วครับ ที่นี่ประมาณ
10 ปีได้แล้ว
10 ปี
ค่ะ10 ปีแต่จริงๆที่มาทำอาหารป่าจริงๆก็ประมาณปี56
อืม
56 57อะเนาะค่ะ
อืมโอเคขอบคุณครับ
ครับสำหรับลูกค้าที่มาเป็นหมู่คณะนะครับก็สามารถที่จะใช้บริการตรงนี้ได้ฮะ เป็นพื้นที่สำหรับคนจำนวนเยอะนะฮะตรงนี้ก็ประมาณสักหนึ่งครอบครัวอันนี้อาจจะหลายครอบครัวหน่อยถ้ามากับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยมาเลี้ยงรุ่นอะไรประมาณนั้นนะครับ
ถือว่าไกลจากถนนใหญ่มากไหมพี่
เข้ามาก็ไม่ไกลนะถ้าจากกรุงเทพมาขับรถมาประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถือว่าโอเคอ่ะบรรยากาศได้เลยนั่งริมคลอง เสียดายว่าน้ำมันแห้งไปแค่นั้นเองช่วงหน้าฝนน่าจะ คลองน่าจะสวยกว่านี้
แต่ร้านนี้เมนูเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
ค่อนข้างใช้ได้เมนูอาหารเยอะมากแล้วก็ถ้าใครมาสองคนก็จะมีที่สำหรับสองคนนั่ง ดินเนอร์ด้วยกันสองคนหรือว่าอาจจะนั่งทานอาหารด้วยกันสองคน มาเป็นหมู่คณะก็โต๊ะสำหรับจัดเลี้ยงเป็นหมู่คณะนะฮะได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายเลยออกรายการครัวคุณต๋อยสั่งไปค่อนข้างจะน้อยมากเลยฮะ10 กว่าเมนูเอง
<laughs> กินเหมือนแต่อดตายอยากอะไรไง
อะไรแปลกเอาหมด อาจจะไม่แปลกอยู่อย่างเดียวปลาทับทิม
<laughs>
<laughs> ถามป้าครับป้า
ป้าเขาเชียร์
ใส่ด้วยป้าบอกเป็น signature เป็นอร่อย
signature
signature บอกครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยนะเออเราก็สงสัยว่าปลาทับทิมมันมีขาเดินได้หรอวะ
<laughs>
แซวป้าแกเล่นแกก็เชียร์นะน่าจะอร่อยจริง
อืม
แล้วก็ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรนะเมื่อกี้
ยำหมี่โบราณ
เอาเหรอ
ใช่ป้ายหน้าร้านบอกได้จาก
อ๋อ อ๋อยำหมี่โบราณใช่ไหม
ยำหมี่โบราณ สงสัยมันจะคล้องจองคำเนี้ยยำหมี่เนี่ยยำมี่ป่ะยำมี่คืออร่อย
อุ้ย
ป้าแกรู้เลย
<laughs>
เลยมาเป็นยำหมี่
ไม่ใช่บักมี่ใช่ไหม
ผักหมี่ในขนม
เออ
แต่จริงๆไม่ได้มีเฉพาะเมนูของคาวนะของหวานก็มีไอศกรีมขายด้วย
อืม
ค่อนข้างครบวงจรแหละถ้าใครต้องการความบันเทิงนะก็ไม่ไกลจากตัวเมืองปราจีนก็ถึง แถวนี้ก็จะใกล้ๆกับทาง นิคมอะไรลูกค้าเขาก็ค่อนข้างน่าจะรู้จักนะเพราะว่าดูจากการเปิดร้านแล้วจำนวนโต๊ะที่ไว้สำหรับรองรับลูกค้าเนี่ยมากกว่า10โต๊ะด้วยก็ถือว่า มากกว่า10โต๊ะ แล้วมีห้องต่างหากด้วยห้องคาราโอเกะต่างหาก
เออ
นะฮะถ้าใครอยากสังสรรค์ร้องเพลงก็เดินเข้ามา
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีหีนะคะ แต่หีหมอยนะคะ
รับรองว่าร้านนี้นี่ค่อนข้าง unseen
ค่อนข้าง unseen แต่ว่าตอนเมาก็ระวังขับรถตกถนนหน่อยแล้วกัน
ตกถนนไม่ไรตกคลอง <laughs> เออเดี๋ยวรอกินแล้วก็เดี๋ยวรีวิวกัน
โอเค อร่อย โอเคครับ ตัดภาพมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อาหารวันนี้ถือว่าสำหรับผมนะถือว่าใช้ได้ฮะ เมนูแต่ละเมนูนี่ รู้สึกว่า คุณภาพของวัตถุดิบเนี่ย คัดสรรมาอย่างดีมาก นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ทั้งพวกนกพวกปลา พวกกระแตอะไรพวกนี้ สังเกตว่ากลิ่นไม่มีเลย นะครับรสชาติใช้ได้ถึงเครื่องมากเพราะว่าแกงป่าเนี่ย แกงป่าหรือว่าพวกแกงที่เป็นอาหารป่าเนี่ยสิ่งสำคัญนะคือว่าเครื่องต้องถึงจริง นะต้องเผ็ดร้อน นะซึ่งมันได้ความเผ็ดร้อนจริง นะครับนะชิมไม่ดูก็ได้ ต่อให้เป็นเมนูที่ไม่ใช่ของป่าอย่างเช่น ปลาทับทิมนึ่งสมุนไพร ก็ถึงเครื่องมากนะฮะ เนี่ยกินจนเหลือแต่ก้าง
ให้คะแนนหน่อย3อย่างแรกที่รู้สึกว่าดีที่สุด
วันนี้เรามากินอาหารป่าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมองไปที่อาหารป่า เมนูแรกเลยที่ให้ คะแนนอันดับหนึ่ง ก็คือผัดเผ็ดกวางป่า นะครับ อันดับสอง ไล่ลงมาจะว่ากบตัดดีกว่าเพราะว่ากบเป็นสัตว์บกน้ำเอาเป็นหมูป่าแล้วกันผัดเผ็ดหมูป่า ก็รสชาติก็จะต่างกับหมูป่าที่เราจะสั่งกินกันในร้านอาหารตามสั่งนิดนึง อันนั้นเนี่ยเขาจะมีความ จะออกในแนวหวานมากกว่าด้วยความที่เป็นอาหารป่าแล้วมาในลักษณะของร้านอาหารป่าเนี่ย มันมีความถึงเครื่องของผัดเผ็ดหมูป่ามากกว่าแล้ว เนื้อของหมูป่าเนี่ย มันมีความกรุบๆนะฮะ หนังมันจะกรุบๆนิดนึง โอเคอันนี้อย่างสองนะผัดเผ็ดหมูป่า อย่างที่สามนกกระจอกเทศแล้วกัน นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำ ก็ อันนี้ผมประทับใจตั้งแต่การจัดจานแล้วนะในตอนแรกเนี่ยจะเห็นว่ามีพริกหยวก ในส่วนที่พริกหยวกที่เอาลงไปผัดเนี่ยเขาก็ เอาพริกหยวกที่ลงไปผัดนั่นแหละมาจัดจานเรียงได้สวยมาก นะครับ และรสชาติก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ ก็สภาพหลังจากผ่านไปสัก1 ชั่วโมงได้ก็ เท่าที่เห็นนะฮะหมดแทบทุกอย่าง
ฉันไม่ได้กินเยอะสักหน่อย แค่พอฮึมๆอ่ะ
เดี๋ยววันหลังนะครับเดี๋ยวไปทานร้านไหนอร่อยจะมารีวิวให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้ เราทานด้วยกันทั้งหมด3คนจัดไป11เมนูครับบวกกับขนมหวาน2ถ้วย อันนี้เอามาแก้เผ็ด รวมเป็นค่าอาหารทั้งหมดเนี่ย 2,175 บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้าผ่านมาแถวปราจีนบุรีแล้วอยากทดลองทานก็แวะมาทานกันได้นะครับ ผมจะปักหมุดทิ้งไว้ที่ใต้คลิป แล้วมาชมกันว่า คลิปหน้า ผมจะพาไป หาประสบการณ์เกี่ยวกับอาหารป่าหรือว่าจะพาไปหาประสบการณ์เรื่องอื่นๆที่ไหนบ้าง ฝากติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วพบกันใหม่ครับ love love ครับ Been Around